รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการสัจจะชีวิตช่วงคุยอย่างบรรจงอัลกุรอานคือทางนำกลับมาพบกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเราพบกันในทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาประมาณ 5:00 ถึง 5:30 ผมมาพร้อมกับท่านวิทยากรประจำรายการดร.บรรจงโสมณีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ วีรพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับในเช้าวันนี้เรื่องราวที่เราน่าจะพูดคุยกันในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ ใกล้จะเปิดภาคเรียนภาคการศึกษาใหม่นะครับ
อ๋อ
เรื่องของหลักศาสนาอิสลามเท่าที่ผมได้อ่านมาก่อนหน้านี้รวมถึงหลักการที่มีอัลกุรอานเป็นทางนำ
ครับ
วิถีของมุสลิมจะคิดจะทำอะไรก็ต้องยึดหลัก
ครับ
ของคัมภีร์นั้นเนี่ย
ครับ
มันเท่ากับว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาที่ให้ความสนใจกับการศึกษา
ครับ
ผมก็เลยหยิบยกประเด็นว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสำหรับวันนี้ครับมาเรียนสอบถามท่านอาจารย์ดร.บรรจงครับว่าในพูดถึงภาพรวมๆของการศึกษาเนี่ย
ครับครับครับ
หลักศาสนาคัมภีร์อัลกุรอานพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาความปราณี จากอัลลอฮ์ได้โปรดประทานทางนำที่พระองค์ทรงรักทรงโปรดปราน ให้กับรายการ สัจจะชีวิตและท่านผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยความเคารพครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับเกี่ยวเรื่องการศึกษาเนี่ย
ครับ
คุณวีรพันธ์ครับท่านศาสดามูฮัมหมัดเนี่ย ที่เราคุยมาเป็นศาสนาทูตท่านสุดท้ายของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ และอัลลอฮ์ให้เกียรติจนกระทั่งถึง นามของ อัลลอฮ์กับนามของศาสดามูฮัมหมัดเนี่ย เข้ามาอยู่ด้วยกันละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เอามาติดกันเลย
ครับ
จริงๆศาสดามูฮัมหมัดเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
อ่านหนังสือไม่ออกก็คือภาษาอาหรับ
ครับ
เขียนไม่ได้ แต่เมื่อได้ถูกเลือกเป็น ศาสดาท่านสุดท้ายเนี่ย อัลลอฮ์ได้กล่าว กับท่านศาสดามูฮัมหมัด ว่าจงอ่าน
ครับ
ศาสดามูฮัมหมัดนี่ขนลุกหน้าแดงเลย
ครับ
ตัวเนื้อสั่นหมดเลย อ่านได้ไงล่ะ
นั่นสิ
ก็ในเมื่อ อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้
ครับ
พระองค์รับสั่งจงอ่าน ถึง3 ครั้ง
ครับ
ศาสดามูฮัมหมัดกล่าวว่าอิกเราะ อิกเราะแปลว่าจงอ่าน
ครับ
นั่นคือโองการแรกที่เราประทานมา คำว่าอิกเราะจงอ่าน
คำนี้เป็นคำในศาสนาอยู่ด้วย
อยู่ในอัลกุรอานครับ
ครับ
ผมกำลังเปิดหาแต่ยังไม่เจอเดี๋ยวจะเสียเวลา
ครับ
นะครับ จงอ่าน หลังจาก ท่านศาสดา อ่านว่าอิกเราะจงอ่านแล้ว ต่อมามีประโยคบอกว่าจงใช้ปากกา
อ่านด้วยเขียนด้วย
ดูสิครับ
ครับ
จากคนที่ไม่รู้ภาษาเลย แต่มีบัญชาสั่งจากผู้เจ้า
ครับ
ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งแผ่นดินสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นสิทธิของพระองค์เกือล็อก
ครับ
บอกกับบ่าวของพระองค์ซึ่งเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
บอกจงอ่าน จงใช้ปากกา ฉะนั้น ยุคนี้มาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย สังคมไทยเราเนี่ย หรือสังคมมุสลิมก็ตาม
ครับ
ไม่ชอบอ่าน
<laughs> ครับ
ไม่ชอบเขียน
ครับครับ
ชอบฟัง ชอบฟังมากที่สุด และชอบฟังสิ่งที่ชอบถูกใส่ร้ายนินทา ที่จากผู้อื่นกระซิบกระซาบเนี่ยชอบเหลือเกินฮะ เดี๋ยวเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อเฮ้ยมันจริงเหรอมันจริงเหรอ
นี่ได้ข่าวเขาว่า
เขาว่าอย่างเงี้ย
นะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเพิ่งเอาอย่าง
<laughs> ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราเลย
จนกระทั่งมีคัมภีร์บอกมาอีกประโยค จงประสบกับความหายนะ สำหรับผู้ที่ชอบใส่ร้ายและนินทาผู้อื่น จงหายนะ พระเจ้าสาปแช่งเลย
ขออภัยด้วยความเคารพผมอ่านถึงบทนี้แล้วเนี่ย ผมชอบผมรู้สึกชอบผมว่าเป็นบทบัญญัติที่ อะไร ที่คนเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกเรื่องเลยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกนะยืนยันว่า
ครับ ครับ
ด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ว่าอ่านบทนี้แล้วชอบ คือถ้าคนไม่นินทากันสักอย่างเนี่ยปัญหา
ครับ
มันความสงบในสังคมชุมชนมันเกิดไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าจะพูดอย่างตรงไปตรงมาท่านวีรพันธ์วันนี้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเกี่ยวเรื่องศาสนาอิสลามแล้วเพราะว่าวันที่เรามาคุยกันที่ผมขอร้องให้ท่านวีรพันธ์เนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นผู้ถามสิ่งที่ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่สงสัยเรื่องอิสลามเนี่ยได้เกียรติมาถามผมหน่อย ผมได้มอบอัลกุรอานเล่มคำแปลภาษาไทยเล่มนี้
ครับ
ให้กับท่านวีรพันธ์ไปเพื่อท่านวีรพันธ์จะได้ไปเปิดอ่านเพราะมันเป็นภาษาไทย
ครับ
เราจะได้มาคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
นี่คือความเข้าใจเข้าถึงของท่านวีรพันธ์ที่มีต่ออัลกุรอานเล่มนี้เพียงระยะเวลา ไม่ถึง2 สัปดาห์ดี
ครับ
ที่ได้อัลกุรอานไปและต่อไปจะเข้าใจมากกว่านี้ในการที่จะถามผม
ครับ
แล้วก็รับรองผมว่าอัลกุรอานคือทางนำท่านั้นเรื่องของการศึกษาเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะเรียนกับท่านเนื่องจากว่านายกอบต.ใน ภาคใต้
ครับ
แล้วก็ครู พานักเรียนมามูลนิธิเพื่อคุณธรรมเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย น่าจะไม่น้อยกว่า50 ครั้ง
มาแทบทุกสัปดาห์
ไม่รู้เกือบทุกสัปดาห์เลยบางทีมาซ้อนกันเลย
ครับ ครับ
และผมเองเมื่อก่อนนี้เนี่ย ผมอยู่กับวงการศาสนามาทั้งหมด42 ปีเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการเมืองเนี่ย ผม ได้ลงไปพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ย ด้วยความรักที่อยากจะให้เขาเข้าใจอิสลามที่อัลกุรอานเป็นทางนำเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัว ไปจากวิทยุ24 ชั่วโมง
ครับ
ที่ยะลา วิทยุ24 ชั่วโมงที่สงขลา
ครับ
วิทยุ24 ชั่วโมงที่จังหวัดตรัง สู้ได้3 ปี กรุงเทพ5 ปี ต้องเลิก หมดไป38 ล้าน
ครับ
ไม่ได้หลอกอะเจตนา
ครับ
บริสุทธิ์ที่พัญญาต้องรับผิดชอบ
<chuckles>
คือผมเข้าใจว่า
ครับ
ถ้าหากเราไม่เอาความหมายภาษาไทย
ครับ
ไปให้กับคนไทย ที่นับถือศาสนาอิสลาม อย่าหวังเลย อัลกุรอานเนี่ยที่ไม่มีคำแปลเนี่ยมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลยนอกจากอ่านแล้วได้บุญเฉยๆแต่ไม่รู้ทางนำคุณอ่านได้ก็อ่านได้
ครับ
ผมถึงลงทุน ผมเป็นคนแรกที่คิด อ่านคำแปลภาษาไทย ทั้ง30 บทเนี่ย ใส่ไปในเทปคาสเซ็ต
ครับ
จากเทปคาสเซ็ตพัฒนาจนกระทั่ง เป็นซีดี และเป็น VCD ล่าสุด ไปเมืองจีนครับ
ครับ
ใช้ปากกาเนี่ยนะครับ สามารถจิ้ม ที่ภาษาอาหรับ อ่านภาษาอาหรับได้เป็นครูเลย
ครับ
สามารถจิ้มภาษาไทยเป็นภาษาไทย และถ้าไม่จิ้ม ไปกดที่หน้าผมว่าไทย แล้วมันก็จะแปลภาษาไทยทั้งหมดเลย
อืม
ผมวิวัฒนาการถึงขนาดนั้น
ครับ
ถ้าคำขอพรมีเสร็จ คุณอ่านหนังสือไม่ได้คุณมีปากกาด้ามนี้อลิบาตาคุณสามารถอ่านได้
ครับ
เป็นตัวช่วยที่อัลเลาะห์ให้กับผมเนี่ย เป็นคนแรกที่ทำครบสมบูรณ์ณวันนี้ แม้ทั้ง MP5 ฉะนั้นเนี่ย พอเอาจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ ขอพูดและพาดไปที่3จังหวัดภาคใต้หน่อย
ครับ
เพราะมันเป็นกรณีศึกษา
ครับ
ผู้ปกครองไม่ให้ความสนใจ เมื่อก่อนนี้นะตอนนี้เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วให้ความสนใจเพราะเรารู้ว่าเรารับ50คนมา130
ครับ อาครับ
นี่เรารู้แล้วว่า
หมายถึงเด็กนักเรียนที่
เด็กแสดงว่าผู้ปกครองสนใจเรื่องการศึกษาแล้ว
ครับ
เพราะก่อนไม่ค่อยสนใจแล้วผมลงไปปั๊บเนี่ย เด็กเนี่ยนะ แค่อายุ12 11เนี่ย มีมือถือ
ครับ
พ่อก็ จะนั่งอยู่ที่นอนอยู่ใต้ถุนสูงก็นอนที่เปล ควายเปลเล่น
ครับ
หลังจากที่เอานกเขาขึ้นราวเรียบร้อยแล้วขึ้นราว
ครับ
เรียบร้อยแล้ว ครูเนี่ยเดินทางมาที่บ้าน มาปรึกษาคุณพ่อ
ครับ
เรามาหาความคิดเห็นร่วมกันว่าทำยังไง เดี๋ยวนี้เด็กมันไม่เคยได้ไปโรงเรียน
ครับ
แทนที่จะพ่อตกใจลุกขึ้นจากเปลยวนคือมานั่งคุยมันไม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อืมๆ
มันก็ไปทุกเช้านะเอ๊ะแล้วมันไปไหนเนี่ยครูจะหาทางออกไงเปล่าครับ มันเป็นหน้าที่ของครู
อือฮะ
ก็8 โมงออกจากบ้านไปแล้วจะไปไหนล่ะ
อา
มันต้องไปโรงเรียนน่ะ
ครับ
มันไม่ไปครูก็ต้องไปตามหาเองสิ
<chuckles>
นี่ผมเข้าเจาะลึก
ครับ
คุยกับครู
ครับ
ลงพื้นที่ทำรายการวิทยุ คุยไปถามไป ในรายการทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมจะต้องนั่งรถทัวร์ไปทำรายการสด
ครับ อือฮึ
ผมลงทุนถึงขนาดนี้
ครับ
จนกระทั่ง ผมอาจจะพูดได้ว่าเป็นคนไทยที่เป็นมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นผู้ให้กับพี่น้อง14จังหวัดภาคใต้มากที่สุด
ครับ
และนานที่สุด
ครับ
ฉะนั้น ผมอยากจะเรียกร้องว่า เด็กที่คลอดมาเนี่ย มันเป็นของขวัญ เด็กที่คลอดมาเนี่ยมันเป็นรางวัล
ครับ
ที่อัลลอฮ์มอบให้กับบิดามารดา
อืมๆๆครับ
ทำไมถึงเป็นของขวัญ
ครับ
เพราะเมื่อเราเลี้ยงดูเด็กดี ในฐานะเป็นของขวัญเนี่ย เวลาเราตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
ลูกเราเนี่ยมีสิทธิ์ขอพรให้กับเราหลังจากที่เราตายไปแล้ว มีหนึ่งในนั้นนะ ศาสดามูฮัมหมัดบอกว่า หลังจากเราตายไปแล้วการงานทุกอย่างจบ ยกเว้น3อย่าง
ครับ
1. ลูกที่ดีขอพรให้
อืม
และถ้าเกิดของขวัญที่พระเจ้ามอบให้อะ มันติดยาบ้าแล้วมันจะไปขอพรให้เราได้ไงล่ะ
เออนะ
มันติดยาบ้ามันเที่ยวผู้หญิงมันเล่นการพนัน
ครับ
แล้วมันจะขอพรให้เราได้ไง นอกจากไม่ขอพรแล้วยังสร้างความปวดร้าวหลังจากที่เราเสียชีวิตไปด้วย
ครับ
ฉะนั้น เราต้องรักษาของขวัญของเราเนี่ยทนุถนอมของขวัญของเราที่อัลลอฮ์มอบให้เนี่ยด้วยชีวิต เด็กจะขอพรให้กับเราได้เด็กก็จะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่อง
อา
อิสลาม
ครับ
เป็นอย่างดี และปฏิบัติด้วย จึงจะขอพรให้เราด้วย สอง ทรัพย์ที่ขณะที่มีชีวิตอยู่ ได้บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ สร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนให้ทุนการศึกษาพวกนี้ เนี่ย สาม ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
เขาเคยสอนคน เขาเคยสอนคน ไม่ว่าจะสอนยักยับเย็บปักถักร้อย สอนให้เป็นคนดี สอนให้เรียนกุรอาน สอนอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลกุรอานเป็นทางนำเนี่ย เมื่อคนที่มีชีวิตอยู่ที่ถูกสอนเขาทำปฏิบัติเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้เราตายไปแล้วเนี่ยเราได้หมดเลย นอกจากนั้นไม่ได้นะ คุณวีรพันธ์จะมีทรัพย์มีตึกมีอะไรมีบ้านเช่าลูกหลานใช้สนุกสนานเฮฮากันเลยไม่ได้เลย
คำว่าได้นี่คือคำสรรเสริญ
ได้นี่คือภาคผลแห่งความดี
กุศล เป็นความดีบุญ
บุญ กุศลบุญ
กุศล ครับ
ฉะนั้น คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย อิสลามเขาถึงห้ามคุมกำเนิด
อาครับ
อิสลามจึงปล่อยเป็นวิถีชีวิตแห่งความประสงค์ของพระเจ้า การหลับนอนไม่ใช่หลับนอนเพื่อความใคร่ แต่ความใคร่นั้นเป็นองค์ประกอบ ให้สนใจในการหลับนอน
ครับ เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่าการให้การศึกษาการดูแลเลี้ยงดูลูกให้มีการศึกษาที่ดีนี่ถือว่าเป็น
จำเป็นที่สุดในชีวิต
แล้วก็อยู่ในแนวทางของ
ศาสนาอิสลามอัลกุรอานคือทางนำถูกต้อง
อัลกุรอานคือทางนำด้วยเหมือนกันที่พูดเป็นหลักการอันนี้ไว้
ใช่
ซึ่งถ้าพูดอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ปฏิบัติไม่ได้หรือปฏิบัติลดหย่อนกว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
หรือว่ากรณีอย่างเช่นที่ตัวอย่างที่อาจารย์เล่ามาว่าครูเขามาบอกว่า ลูกไม่ไปโรงเรียนจะไปเที่ยวบอกว่าเป็นหน้าที่ของครูนี่ไม่ได้เพราะว่านี่เท่ากับว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติ
ลูกไม่ไปโรงเรียน ของครู ไม่ได้ คุณโยนของขวัญทิ้ง เวลาในอำเภอผู้ว่าประกาศเกียรติคุณมอบของขวัญ ลงทุนเอาเงินซื้อตู้เพื่อเก็บของขวัญของผู้ว่า
อืมๆ <chuckles> ครับ
นี่ของจริงนะ แต่ว่าลูกเนี่ยเป็นของขวัญที่พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ให้
โอ้
ผู้สร้างให้ แต่เท้าเขี่ยข้างๆมุ้ง
อืม
จะตื่นละหมาดไม่ตื่นละหมาดไม่สนใจ
ครับ
มึงจะไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียนไม่สนใจ
ครับ
เผลอๆสั่งลูกเขาไปซื้อ ใบท่อมมาต้มน้ำท่อม แล้วจะไปทำลองให้ลูกดื่มกินน้ำท่อมสิ นี่ของขวัญของพ่อแม่ที่อัลเลาะห์มอบให้
ครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องนำมาปฏิบัติในเรื่องการศึกษาที่นี้
ครับ ฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่เนี่ยนะนอกจากต้องเห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องช่วยกันปรึกษาหารือว่า โรงเรียนไหน เป็นโรงเรียนที่เหมาะที่จะให้ลูกเราไปเรียน
ครับ
เพื่อจะได้รับทางนำจากอัลกุรอาน ต้องโรงเรียนไหนด้วยนะ ถ้าไปโรงเรียนที่ประเพณีวัฒนธรรม ที่เดินตามบรรพบุรุษนะ ลูกก็เรียนผิดๆมา ซวยเลย ใช้วิถีที่ผิด มาดูแลพ่อแม่ที่ผิด ไปกันใหญ่เลย
อ๋อนั่นก็คือหลักคิดก็ต้องแนวทางเดียวกันก็คือ
ต้องแนวทาง
โรงเรียนเนี้ยสถาบันเนี้ย
ต้องเชื่อว่าอัลกุรอานคือทางนำ
ยึดแนวทาง อัลกุรอานคือทางนำหรือเปล่า
โรงเรียนเดียวเท่านั้น สถาบันเดียวเท่านั้น ถ้าไม่งั้นพลาด
กรณีที่ ในบริเวณชุมชนนั้นมีแต่โรงเรียนซึ่งไม่ได้ ในแนวทางของอิสลาม แล้วจำเป็น
ก็ เดี๋ยวนี้สื่อสารมันมีเยอะ โรงเรียนที่อยุธยาก็มีที่ฉะเชิงเทราก็มีที่แถวแถวมูลนิธิเพื่อคุณธรรมก็มี มีหมด ไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 20% แล้ว ที่มีโรงเรียนที่ใช้อัลกุรอานเป็นทางนำ
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่
เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ว่าจะจับของขวัญไปวางไว้ที่ไหน
ครับ อันนี้เป็นหลักการสำคัญ
นอกจากสนใจแล้วนะ
ครับคำว่าการศึกษาในที่นี้ ต้องเป็นการศึกษามันจะมีการศึกษาทางโลกกับทาง
ทำ
ธรรมทางศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็น ครอบครัวมุสลิม สิ่งที่เขาจะต้องให้คืออะไรครับ
เดี๋ยวนี้โรงเรียนเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนอิสลามศึกษา
ครับ
นี่คือประเทศไทย หนึ่งเดียวในโลก มีนักเรียนมุสลิมกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ให้สอนศาสนาอิสลามในโรงเรียนหนึ่งเดียวในโลกอีกประเทศไทย
ครับ
แต่ศาสนาอิสลามในประเทศไทยให้เกียรติมาก
ครับ
มีหลักสูตรอิสลามศึกษา
ครับ
เราก็ต้องดูดิโรงเรียนไหนที่เขาเรียนทั้งสามัญและศาสนา ถ้าศาสนาต้องใช้โรงการเป็นทางนำนั่นแหละโรงเรียนนั้นนะส่งไปเถอะ
ครับ วันนี้เราได้แนวทางที่ชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับช่วงของการที่จะอยู่ในภาวะวาระของการที่จะต้องเปิดภาคเรียนผู้ปกครองที่กำลัง
ครับ
ต้องมองหานะครับแล้วก็ผมมีโอกาสได้พบปะได้เห็นเด็กวัยรุ่นมุสลิมก็เข้าไปพูดคุยกับเขาหาความรู้ว่าเอ๊ะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขามีความรู้ความเข้าใจอย่างไรก็ได้แนวความคิดได้แนวทางหลายๆอย่างแล้วพบว่าบางทีในแต่ละชุมชนแต่ละสังคมแต่ละครอบครัวบางที บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะยึดแนวทาง ที่ดีงามแต่พอถึงลูกแล้วปล่อยการศึกษาเรียนรู้ก็ว่ากันไปตามความต้องการตามสังคมนั้นซึ่งบางทีก็อาจจะหมายถึงว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวในระหว่างการเรียนหนังสือซึ่งบางทีผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันสอดคล้องหรือเปล่า
ครับ โอ้ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมีบอกละเอียดหมดเลย
ครับ
ลูก7 ขวบเนี่ย ไม่ว่าหญิงหรือชายเนี่ยห้ามนอนรวมกับพ่อแม่
ครับ
เด็กผู้หญิงผู้ชายพี่น้องกัน7 ขวบเนี่ย ห้ามนอนแยกห้ามนอนรวมกันนะลูกแต่ลูกห้ามนอนรวมกันให้แยกกันถ้าคุณจนจริงๆเอาหมอนหรืออะไรขวางระหว่างลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย นี่คือความละเอียดอ่อนเป็นวิถีชีวิต
อันนี้ขออภัยยังอ่านไม่ถึงแต่เป็นความละเอียดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหลักการที่ หลักศาสนาอัลกุรอานคือทางนำเนี่ยได้ให้แนวทางไว้ชัดเจนครับ น่าเสียดายครับวันนี้เวลาของรายการสัจจะชีวิตช่วงคุยอย่างบรรจงเวลาของเราหมดลงแล้วครับเราคงต้องหาโอกาสที่จะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันอีกครับเช้าวันนี้ผมและท่านอาจารย์ดร.บรรจง โสมณีลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ